มาแล้วก็ ปิยนุชนะครับ
ครับเขาก็ต้อง
แล้วตอนนี้ อันเดอร์เปิดไว้นุสรายกมาบอลเร็วเอาครับปลื้มจิตตีลูกนี้เป็นแต้ม
สั้นแล้วอย่างเงี้ย
บล็อกของจีนช้าไปก้าวหนึ่งครับ
ต้องใช้ก็ได้ฮะ
โยกมาลูกนี้ไหลหลังกับปลื้มจิตเป็นคะแนนครับ เป็นลูกกับปลื้มจิตถินขาวดูครับ
จากนั้นแจยองบล็อกหน่อย
ยังเปิดไม่เข้าตัวเซตนะครับตู้ชิงชิงต้องยกแก้ โอ้โหยันหันตีหนักมากแต่ยังรับไว้ได้บอลเร็วกับปลื้มจิตไปเลยครับโอ้โหบอล มาลูกนี้ฟรีบอลมาให้กับไทยครับ นุสราให้มาปลื้มจิตบอลเร็วได้ทัชครับ
ครับ
คิมฮีจินเนี่ยนะครับ
ครับ
ไหลหลังลูกนี้เสร็จครับเป็นคะแนนของปลื้มจิต โอ้โห ไหลหลังลูกนี้นี่
ครับ
กัปตันทีมหลิวย่านหานเสิร์ฟ นุสรายกให้ปลื้มจิตบอลเร็วเป็นคะแนนของไทยครับ
ปลายปลาย เซตหรือว่าแต้มสูสีอย่างเงี้ยฮะนิ่งอย่างเดียว
Okay, okay, okay. One more, one more, one more. See ya. The shop. You too.
ของทีมเราฮะ
ใช่ครับแต่อย่างที่บอกครับเกมในแมตช์นี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นยกแรกของคู่นี้ครับ
ครับ
두 번째 작전 시간이 있습니다. Second time up by the team.